สร้างรายได้บน Facebook ด้วย Meta AI เอ ไอ น้องใหม่จาก Facebook ทำรูปภาพและภาพเคลื่อนไหวได้นะ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ตัว Meta AI นะครับของพี่ม้ากัน เราสามารถทำรูปภาพเนี่ยเอาไว้โพสต์นะครับเพื่อสร้างรายได้นะครับ ตรงนี้บอกได้เลยว่าจากที่ผมลองทำดูอ่ะมันไม่ได้ผิดกฎหรือว่าไม่ได้ละเมิดนะครับ เพราะว่าในของ Facebook เองเนี่ยเขาจะมีระบบให้เราเลือกนะครับว่า สื่อที่เราทำลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลิปเป็นรูปภาพเนี่ยมันมาจาก เอ ไอ หรือเปล่า ถ้ามาจาก เอ ไอ เนี่ยเราก็สามารถเลือกหัวข้อนั้นได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยจะสอนวิธีการโพสต์ไว้ให้ด้วยนะครับว่าโพสต์ยังไงก็ดูให้จบแล้วกันอ่ะก่อนจะไปฝากคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ในคอร์สเรียนนี้เนี่ยผมเพิ่มคอร์สเรียนการทำ เอ ไอ นะครับในทุกรูปแบบไปให้ด้วย ซื้อครั้งเดียวเรียนได้ตลอดชีวิตเลย สามร้อยเก้าสิบเก้า สนใจทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลยอ่ะไปเล่นกัน
วิธีการเข้าใช้งานเนี่ยมันจะเข้าใช้งานด้วยกันได้ทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปในตัวของ Facebook ของเรานะครับพอเราเข้ามาใน Facebook ของเราเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆกดที่หน้าที่หน้าหลักของเราตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างเลยอ่ะอันนี้ช่อง Facebook ผมนะครับ เพื่อนๆจะมาติดตามก็ได้เนาะอ่ะเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัว Meta AI เห็นไหมครับเขาก็จะคลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยระบบเขาก็จะพาเข้ามาให้เราเนี่ยทำการดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ เราต้องไปดาวน์โหลดตัว Meta AI ที่เป็นแอปมา หรือเราจะใช้ในตัว Google Chrome ก็ได้ เพราะว่าตัวของ Meta AI เนี่ยมันสามารถทำเป็นรูปภาพได้ เขาจะทำเป็นรูปภาพมาให้เราเนี่ยสี่รูปภาพนะครับ แล้วก็สามารถทำเป็นคลิปเลื่อนเคลื่อนไหวได้ แต่ยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อ่ะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปโหลดมาก่อนเนาะ อันนี้ผมจะให้ลองใช้จากในเว็บดูในแอปดู ในแอปเนี่ยมันถ้าเราโหลดมาเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่สามารถทำเป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะครับอ่ะสมมติผมโหลดมาละโหลดมาเรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีให้เราเชื่อมนะครับ ก็กดเชื่อม ตรงนี้ผมเคยเชื่อมไปแล้วนะครับ ผมจะเชื่อมเข้ากับ Facebook ถ้าเกิดของเพื่อนๆเนี่ยจะเชื่อมกับตัวอื่นเนี่ยก็เลือกเข้าสู่ระบบด้วยทางช่องทางอื่นเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีให้เราใช้อีเมลเนาะ อันนี้ผมก็ใช้ช่องเดิมผมเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้จากในแอปกันดูนะครับ ผมจะสร้างภาพออกมาหนึ่งภาพใช้คำสั่งง่ายๆครับ ไม่ยากเลย สมมุติว่าผมบอกว่า ฝนอ่ะฝนตกบนใบใบตองแบบเบาๆ นุ่มนุ่มนวลอ่ะนุ่มนวลนะครับ แบบนี้นะ ฝนตกบนใบตองแบบเบาเบาเบาอ่ะนุ่มนวลอ่อนไหวอ่ะลองดูนะ แบบนี้นะครับ เอ้าผิดอ่อนไหว <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอให้ระบบมัน gen ภาพออกมา เขาก็จะ gen ให้มาแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยเรายังไม่เห็นว่ามีฝนเนาะ เนี่ย อ่านี่ อ่านี่ ฝนตกนะครับบนใบตอง นี่ อันนี้สวย เห็นไหมครับ อันนี้สวย แล้วก็มีอันนี้ ทีนี้นะครับเขาก็จะทำเป็นฝนตกมา ซึ่งเราก็จะได้มารูปหนึ่งที่เราอยากได้ เห็นไหม เราก็สามารถที่จะบันทึกลงมา หรือเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่อันเนี้ยมันจะไม่สามารถในเนี่ยนะ สมมติผมอยากได้ อ่า นกบิน บน ท้องฟ้า สีคราม อ่าลองดูนะนกบินบนท้องฟ้าสีครามลองดูนะครับเนี่ยเราจะสามารถเจนออกมาเราสามารถเอาภาพเนี้ยไปโพสต์นะครับได้เห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็สวยเห็นไหมครับเราก็เลือกเอาภาพมันอยู่ที่คำสั่งด้วยยิ่งเราใช้คำสั่งนะครับเอ่อยิ่งเราใช้คำสั่งในการที่จะพิมพ์หรือโพสต์หรือพูดเยอะๆเนี่ย มันก็จะยิ่งจะละเอียดมากขึ้นเราก็จะได้ภาพออกมาสวยงามมากขึ้นนะครับแต่ในเนี้ยมันจะไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้เห็นไหมครับเนี่ยเราคลิกที่รูปภาพไปนะเราสามารถคัดลอกหรือว่าโหลดออกมาได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าในเว็บไซต์อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตรงนี้ลงไปสมมุติว่าเมื่อเมื่อกี้อ่ะทีนี้เมื่อกี้เราเข้ามาจากจากหน้านี้ใช่ไหมเดี๋ยวลองเข้าคลิกดูเห็นไหมครับระบบมันก็จะวิ่งเข้ามาหน้านี้ซึ่งอันเนี้ยอยู่ที่ไหนครับอยู่ในแอปอยู่ในแอปหรืออยู่ในในเฟซอยู่ใน Facebook นะครับไม่ได้อยู่ในแอปนะอ่ะอันนี้เราจะใช้เป็น อ่า หมาน้อย อ้วน เดิน บนเดินบน เอ่อสนาม หญ้า เขียว ชอุ่ม แบบ สาม ดี อ่ะ สาม ดี เดี๋ยวลองดูนะว่าถ้าเราบอกว่าแบบ สาม ดี มันจะมาเป็นไงอ่ะ อันนี้ลองทำคือมันอยู่ที่อย่างที่ผมบอกครับมันอยู่ที่พร้อมคำสั่งที่เราพิมพ์ไปอ่ะพิมพ์ผิดอีกแล้วหมาน้อยอ้วนอ่ะเห็นไหมครับเป็นแบบแนว สาม ดี เห็นไหมมันก็จะวิ่งออกมาแบบนี้ให้เราเออมันก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคำสั่งนั่นแปลว่าเราก็จะต้องไปไปดูครับว่าคำสั่งต่างๆที่เราจะใช้ออกมาให้มันดูน่ารักเนี่ยมันเป็นยังไงนะเนี่ยแล้วเราก็โหลดได้แล้วเราก็แชร์ได้อันนี้เขาจะให้เราแชร์ไปที่ไหนครับเขาจะแชร์ให้เราแชร์เนี่ยมาในระบบของตัว Meta AI นะครับแบบนี้ผมจะเลือกรูปไหนดีผมอยากได้รูปนี้ผมชอบรูปนี้เนาะ นี่อยากที่จริงอยากให้เขาแชร์รูปนี้แต่เขาไปแชร์รูปอีกรูปรูปอันไหนเนี่ย รูปอันนี้อ๋อ ถ้าเราอยากจะแชร์ เราอยากแชร์รูปนี้ได้ไหมอ่ารูปนี้นะ เขาจะเลือกให้เราไหม ก็ไม่เลือกอยู่ดีเนาะเขาก็จะไปเลือกภาพนี้อ่ะเปลี่ยนหน้าปกอ๋อมันเปลี่ยนได้นี่ไงเปลี่ยนหน้าปกนะครับ เราก็เอาเป็นอันนี้ได้ไหมอ่ะอันนี้เปลี่ยนเป็นหน้าปกแล้วเราก็โพสต์ฟีดไปนะครับก็จะมีคนเนี่ยเขาเข้ามาดูเรานะนี่ก็จะมีคนเข้ามาดูฟีดช่องเราแบบนี้ โอเคไหมทีนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าอันนี้มันจะแชร์อยู่ในฟีดเราสามารถที่จะดาวน์โหลดเหมือนโหลดแล้วก็เอาไปโพสต์เนี่ยผมก็จะสมมติผมโหลดภาพนี้มาแล้วผมอยากจะเอาไปโพสต์ใน Facebook นะครับสมมติว่าผมจะเอามาโพสต์ใน Facebook ของผมเนี่ยผมก็จะเลือกขึ้นมาเลยแบบนี้เห็นไหมรูปภาพเมื่อวานเมื่อเช้านี้โพสต์แมวตัวอ้วนไปอ่ะรูปรูปน้องหมาน่ารักแบบนี้อ่า แล้วเราก็โพสต์ได้นะน้องหมาอ่าใครที่เปิดสร้างให้ได้กับ ใครที่เปิดสร้างให้ได้กับกับตัวของของ reel หรือของอะไรเงี้ยนะครับมันมันสามารถที่จะเลือกตรงนี้เลยเห็นไหมครับป้ายกำกับนะครับเขียนว่าเราใช้ เอ ไอ นี่เลยใช้ เอ ไอ เราก็จะไม่โดนละเมิดนะครับเราก็สามารถเปิดสร้างรายได้ ถ้ามีคนเข้ามาดูเยอะๆเราก็มีโอกาสขายได้แต่ว่าตรงนี้มันจะติดลายน้ำนะครับมันจะมีติดลายน้ำของ Meta แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นของแอปเขาแปลว่าเขาก็อนุญาตให้เราใช้เราก็สามารถที่จะใช้แล้วก็โพสต์ออกไปได้เลย อ่า แล้วเราอาจจะแบบ อันนี้ที่เราทำภาพแบบนี้ขึ้นขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อดึงดูดให้คนเนี่ยเข้ามาในช่องเราบางทีเราใช้สลับกับที่เราโพสต์ภาพภาพทั่วไปของเราเองสลับกับภาพพวกนี้เพื่ออะไรดึงดูดคนให้เข้ามาดูช่องเราใช่ไหมครับดึงดูดให้คนเข้ามาดูเพจเราโอกาสที่เราจะสร้างให้ได้ได้มันก็จะมีไง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็น่าสนใจเราอาจจะไปสร้างเป็น Facebook Fanpage ขึ้นมาหนึ่งอันแล้วเราก็ไปสร้างเป็นช่อง Fanpage ขึ้นมาเลยแล้วเราก็อาจจะใช้ตัวรูปภาพพวกนี้ในการที่จะใช้งาน ก็สามารถใช้ได้หรือเอาไปทำเป็นนิทานก็ได้นะครับอ่ะชอบไหม คอมเมนต์หน่อยอ่าเห็นไหมใส่เข้าไปให้คนมาคอมเมนต์มันจะได้มี engagement ในฟีดของช่องเราเห็นไหมครับแล้วผมก็เลือกเห็นไหมอันนี้ก็ เอ ไอ ผมเลือกแล้วนะเปิดไปด้วย เอ ไอ นะครับปึ๊บ อันนี้ก็ผมก็แชร์ไป Story เหมือนเดิมปั๊บโพสต์ไปเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับแค่นี้เองอ่ะทีนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าเราเปิดถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะเปิดใช้นะครับในส่วนของเอ่อ ในในในเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์เนี่ยผมจะพิมพ์คำว่า Meta เลยเมอ่า Meta นะครับเม Meta อ่า เอ ไอ แบบนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยเห็นไหมมันจะมีมาให้เราอันข้างบนเลยพิมพ์อันข้างบนเลยนะครับอันนี้ผมพิมพ์ Meta AI ไปแล้วเออมันจะช้านิดนึงนะนี่อันนี้นะครับกดคลิกเข้าไป อ่ะทีนี้ก็จะขึ้นมาหน้านี้ทีนี้นะครับเราจะล็อกอินนะครับก็นี่เลยคลิกตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้ตรงนะเพื่อล็อกอินนะครับปึ๊บกดเข้าไปอย่างผมเนี่ยผมเคยล็อกอินด้วย Facebook เอาไว้แล้วนะครับส่วนตัวเพื่อนๆก็ แล้วแต่เลยตรงนี้เนี่ยเหมือนกันเขาก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมครับเนี่ย เราคลิกตรงนี้นะเดี๋ยวรอมันแป๊บนึง เสร็จแล้วเนี่ยเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมกับ ไอ จี ของเราก็ได้หรือว่า Facebook ของเราก็ได้หรือว่าจะเป็นอีเมลอื่นช่องทางอื่นก็ได้ นะครับเห็นไหมอ่ะก็ไปลองเชื่อมมาดูแล้วกันตรงนี้ไม่ยากนะครับอ่ะย้อนออกมาเดี๋ยวผมจะขออนุญาตล็อกล็อกอินเข้าระบบด้วย Facebook อันเดิม มีความแตกต่างในส่วนของที่เราใช้ในในในเอ่อในเว็บไซต์คือเว็บไซต์เนี่ยมันจะให้เราสามารถสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวได้แต่ว่าก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอให้ทางระบบเขาอัปเดตเหมือนเดิมเมื่อกี้ผมใช้อะไรนะอืม ผมจะใช้เป็น อ่าหมา เอาเหมือนเดิมหมา หมาน้อย น่ารัก น่ารัก เดิน เล่น กับ แมวแมวนะแมวอ้วน แมวอ้วนสีส้ม สีส้ม ใน ทุ่ง หญ้า เขียว ขจีอ่ะทุ่งหญ้าแล้วกันอ่ะไม่ต้องทุ่งหญ้าอ่ะทุ่งหญ้า ลองดูนะครับอ่ะเรากดไปครับ พิมพ์ถูกป่ะไม่รู้อะแบบนี้นะครับมันก็จะได้ภาพออกมาเนาะ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นหมากับแมวเอ่อหมากับแมวเห็นไหมอันน่ะ น่ารักปะล่ะน่ารักปะล่ะเห็นไหมครับอย่างแจมอย่างน่ารักนะครับอย่างแจมอย่างน่ารักเราคลิกเข้าไป เห็นไหมครับพอเราคลิก นี่นะพอเราได้ภาพมาแล้วแบบนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปที่รูปภาพเลยอ่ะสมมติผมคลิกที่รูปภาพนี้ อ่ามันจะมีเห็นไหมครับสร้างภาพเคลื่อนไหวเดี๋ยวทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมเอาเปลี่ยนรูปภาพดีกว่าเอาเป็นรูปนี้ผมผมว่ารูปนี้มันดูสวยสุดละอ่ะ เอออันนี้สวยเห็นไหมครับทีเนี้ยเห็นไหมพอมันสวยแบบเนี้ยคุณสามารถที่จะโหลดนะครับเห็นไหมข้างบนนี้มันจะมีให้เราดาวน์โหลดนะเราคลิกโหลดก่อนนะครับ โหลดเพื่อเราจะเอาไปโพสต์อ่ะผมก็อยากจะเอาไปโพสต์เนาะอ่ะบันทึกไปเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเขามีเขียนว่าสร้างภาพเคลื่อนไหวอ่ะลองคลิกดูซิภาพสร้างภาพเคลื่อนไหว เดี๋ยวเราจะรอดูว่ามันเป็นยังไง เออเดี๋ยวเราจะรอดูว่าเป็นยังไง ทีนี้ภาพเคลื่อนไหวอันนี้เนี่ยถามว่าถามว่าแล้วเราเอาไปโพสต์ได้ไหมนะครับนี่เห็นไหมก็จะได้ภาพแบบนี้มามันก็ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ดูมีมีอะไรให้เราได้ได้เล่นเยอะขึ้นเราก็สามารถโหลดได้แล้วเราก็เอาไปโพสต์เป็นคลิปสั้นใน reel ได้ เป็นเป็นคลิป reel ได้แต่ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยสวยนะครับมันยังไม่ค่อย smooth แล้วมันก็ยังไม่มีให้ตั้งค่าอะไรด้วยนะครับอ่ะลืมไปอีกอย่างหนึ่ง เอ่อเราเราสามารถทำรูปภาพตรงนี้นะครับนะคลิกตรงรูปภาพนะ อ่าตรงรูปภาพตรงนี้เขาจะให้มีให้เราเลือกด้วยนะครับเนี่ยตั้งเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้เนาะได้เหมือนกัน อ่าสร้างรูปภาพนะครับแบบนี้เห็นไหม อ่ะทีนี้มันนี้เขามีขึ้นมาให้เราเลือกเห็นไหมคือตอนแรกที่เราเข้ามามันไม่มีเนาะพอเราสร้างรูปภาพเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะ copy เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไป copy เอาเอาเอาข้อความอันนี้มาใส่ได้ไหม คัดลอกมานะครับสร้างรูปภาพนี่นะผมจะใช้เป็นขนาดเท่านี้นะครับ ฮึบแล้วก็วางลงไปเดี๋ยวลองดูซิว่าอ่ะมันจะมาเป็นยังไง รู้สึกว่าเขาก็จะตั้งเป็นอีกหนึ่งรูปแบบให้เรา อ่าอันนี้มันก็จะเป็นแนวนอนเนาะนะครับถ้าเราอยากเป็นแนวแนวตั้งอ่าเราเลือกเป็นแนวตั้งเหมือนเดิม นะครับเราก็เลือกเป็นแนวตั้งให้เราแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหมเขาก็จะเป็นแนวตั้งให้ให้เราเพราะว่าเผื่อว่าบางทีเนี่ยเราจะเอาไปโพสต์แค่รูปเดียวแล้วอยากให้เต็มหน้าจอเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะ move ออกมาให้เราเป็นแบบนี้เออเราก็สามารถที่จะโหลดภาพออกไปเป็นแบบนี้ได้เป็นแบบภาพเดียวเนาะดูสีสันน่ารักดูสดใส เออ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นภาพแนวผมมองว่าถ้าเราเอาเอาแบบเราอยากไปโพสต์สวยๆให้คนดูหลายๆรูปเนี่ย ผมแนะนำว่าเราเราใช้แบบนี้ได้สมมติมาผมก็อันนี้ผมไม่ทำเป็นภาพเคลื่อนไหวเนาะผมก็จะเซตภาพไป เมื่อกี้ภาพน้องแมวผมได้มาหรือยัง อ่าผมก็เซฟไปนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปโพสต์กัน เนี่ยรูปนี้ก็น่ารักเห็นไหมครับ เราก็สามารถเอาไปใช้งานได้อ่ะทีนี้เราก็เข้าไปโพสต์ใน Facebook เรานี่เลยเห็นไหมครับ เราเอาสองรูปนี้ขึ้นก่อนนี่เลยสลับกันแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปเห็นไหมเราก็จะมีรูปสวยๆแล้วก็เลือกเป็น เอ ไอ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้แล้วเราก็เอาไปโพสต์นะครับ ใส่แฮชแท็กผมก็จะใส่แฮชแท็กที่มันเกี่ยวข้องกันแมว แมวน่ารักเออแฮชแท็ก หมาน่ารักเห็นไหมอยู่ดีมันขึ้นมาให้เลยหมาน่ารักนะครับ แล้วก็ผมจะใช้แฮชแท็กเป็น เอ ไอ ด้วยนะครับนี่ เอ ไอ แล้วก็แฮชแท็ก Meta AI แบบนี้อ่า แบบนี้ครับเออก็ใส่เข้าไปแล้วกันนะครับ เพื่อบ่งบอกให้ระบบเขารู้ว่าเฮ้ยเราทำจาก เอ ไอ นะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันก็จะได้ไม่มีผลเนาะเออเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะโพสต์ไปได้เลยนะครับ ก็เลือกโพสต์ไป Story เหมือนเดิมเนาะอย่างนี้ปั๊บแล้วก็กด แชร์ เราสามารถทำเป็นคลิป reel ได้ด้วยเห็นไหมเขาให้เราทำเป็นคลิป reel ได้ด้วย แต่ว่าผมไม่ได้เอาไปทำเนาะเราก็เอาไปลองทำเอาไว้โพสต์สวยๆเอาไว้โพสต์สวยๆเพื่ออะไรครับ เพื่อดึงดูดให้คนเนี่ยเขาเข้ามาดูช่องเรา หรือว่าเพจเราเพิ่มขึ้นสลับกับการโพสต์ภาพทั่วไป หรือนู่นนี่นั่นทั่วไป ให้เราสังเกตว่าตรงนี้ข้อมูลมันจะขึ้นว่า เอ ไอ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะโดนมันจะผิดหรือว่ามันละเมิด เพราะว่าเราใช้ระบบของเขา เขามีระบบขึ้นมาให้เราใช้งานเราก็ใช้อ่ะชื่นชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องในตุ๊ก infinity แปดแปด ด้วยนะครับทุกคน